โย่ดีครับทุกคนอยู่กับผมก้าวง่ายนายอีซี่ แล้ววันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ Senpai ชายหล่อสุดเฟี้ยว แม้แต่เหมียวยังเหลียวหลังเมียว เอาล่ะ เตรียมยาดมกันให้พร้อม และลอยไปพร้อมกับผมนะครับ <laughs> ลอยไปไหนเฮ้ย เอาล่ะ ตอนเรามาถึงหน้าตา ผมสีน้ำตาลอ่อน เสื้อสีฟ้า เนคไทสีชมพูแบบหลวมๆ กางเกงยีน สีเทา เช่นเดียวกับสีรองเท้า ด้ามไมโครโฟนสีชมพู และที่ขาดไม่ได้ หน้าตาแบบ super friendly มีมี่เขาปรากฏตัวขึ้นมาใน week ที่ หก และเป็นบอสสุดหล่อเท่ในด่านสุดท้ายของเราในอัปเดตล่าสุดต่อมา ในส่วนเนื้อเรื่องเขาบอกว่านานมาแล้วพ่อตาได้กักขังวิญญาณร้ายไว้ในเกมจีบหนุ่มของลูกสาว วิญญาณร้ายตนนั้นรอคอยวันแล้ววันเล่าเพื่อที่จะกลับมาแก้แค้นวันหนึ่ง พระเอกไปเล่นที่บ้านของแฟนสาว และแล้วเขาสองคนก็เล่นเกมจีบหนุ่มด้วยกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ทันใดนั่นเองทั้งสองก็ถูกดูดเข้าไปในโลกของเกม แล้วก็ได้เจอกับ Senpai การแข่งขันครั้งแรกก่อนที่จะเริ่มขึ้น Senpai ได้ท้าเงื่อนไขว่าถ้าเขาชนะเขาจะได้ใจของแฟนสาวไปครอง แน่นอนว่าพระเอกของเราก็ไม่มีวันยอมให้เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเด็ดขาด หลังจากที่ชนะครั้งแรกไปได้ Senpai ก็เริ่มมีใบหน้าที่บิดเบี้ยว ดวงตาที่เกรี้ยวกราด พร้อมกับร้องในทำนองที่ dark ขึ้น แต่พระเอกของเราก็เอาชนะมาได้อย่างง่ายดาย ยกสุดท้ายก็มาถึง Senpai ร่างระเบิด และเผยร่างที่แท้จริงออกมา วิญญาณร้ายอาฆาตที่เต็มไปด้วยความเกลียดชัง และมาพร้อมกับการเดิมพันด้วยชีวิตแพ้โดนยึดร่าง มีหรือพระเอกจะยอมแรปใส่หน้าแบบไม่ไว้หน้าเลยทีเดียว แล้วก็จบแบบ happy เอาล่ะ แล้วก็มาถึงความลับหรือ Easter egg แบบเล็กๆ น้อยๆ พอเป็นน้ำจิ้ม ความลับที่ หนึ่ง เป็นตัวละครตัวแรกที่มีกราฟิกแบบ สามสิบสอง บิต แบบ Game Boy Advance แบบภาพแตกๆ ใครรู้จักก็โดนดักแก่ไปหนึ่ง step ความลับที่ สอง เป็นตัวเดียวที่เมื่อมีเพลง สอง และเพลง สาม เริ่มขึ้น ฉากหลังก็จะเปลี่ยนไป ลงทุนจริงๆเลย Senpai คนนี้ ความลับที่ สาม ฉากตอนเริ่มจะมีบอกใบ้ไว้แล้วว่าเกี่ยวกับวิดีโอเกม แน่นอนนั่นแหละ เครื่องเกมที่ต่อตรงกับทีวีแบบเนี้ยแล้วก็เครื่องคล้ายๆ gameplay แบบเนี้ยใช่เลย <laughs> ความลับที่ สี่ ไม่มีสัญลักษณ์พ่ายแพ้ เช่นเดียวกับของพ่อตา โอ้โห สุดจัดจริงๆ แม้แต่ที่จามที่เขาจะพ่ายแพ้ ก็ไม่โชว์แม้แต่ความอ่อนแอสักเสี้ยววินาที ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับเนื้อหาความลับ Senpai แบบคร่าวๆ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาไลค์แชร์ sub ขอตัวลาไปก่อน bye.